หูนี่มีฮอดเศร้าสามสิบ เป็นกิโลสองกิโลบ่ได้ขี้โม นี่ห้า โอ้ หกหน่วยหกหน่วย เต็มไอ้เนี่ย เต็มกำมือ เต็ม เอามาไกลๆดู นี่พี่น้อง มือนี่สิพาพี่น้องมาหาหอยเรือนี่ มันเป็นโก้นแบบนี้หอยเรือมันมักอยู่ แต่เกาคุดแต่มันเคยได้ แต่ว่ามือนี่สิได้หรือบ่ เบิ่งน้ำกัน หูเกี้ยงเกี้ยง นี่ มันก็สิเป็นหูโพนปวกแบบนี้ยามนี้หอยมันสิเข้ามาอยู่หู มันแซ่บ บริคม บ้านข่อย โอ้ แล้วยับมายับมายับมา นี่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  โอ้ กองคุลุกคึกคืนอยู่ อันนี้มันบ่ลายปะได บางหูนี่มีฮอดเศร้าสามสิบ เป็นกิโลสองกิโลบ่ได้ขี้โม ยามนี้มันสิเข้ามาอยู่ในโกนเนาะ นี่ หอดแล้วบาดนี้ สาวจ่อยสิพามาคุดโอ้ยเสียมสิชับ จับเอาก่อน หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอ้ หกหน่วยหกหน่วย เต็มไอ้เนี่ย ดังปึงดังปึงได้หอยลาย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อยู่ในโกนไม้ท่านผู้ชม ปาด ดอนก็มีดอนก็มี โอ้ยยัง พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง ให้จุดดอนพี่น้อง ดอนจุดดอน เตอเกตงูเหลือมยักษ์ท่านผู้ชม เออแต่จริงบ่แม่นเนาะเป็นเคอได้ พี่น้องเคอในป่าเนาะ
บ่เด้อ
อืม
เบิ้งเบิ้งผูกปอ อยู่ในก้นผูกก็มี หอยเรือหอยเรือหอยเรือ พี่น้องผูกยังใหญ่ แต่ว่าหอยยามนี่มันเวลาเข้าก้นแล้วมันสิบ่ไตเด้อ มันสิเฮ็ดมิดชอยม้อยอยู่ มันเข้ากับ เอาก่อนมานี่สิพาพี่น้องเคลียร์เอา ตัวอยู่ในต้องได้เอาไม้เคลียร์ออกมา จุกบ่ถึงนะ เคลียร์เคลียร์ออกเคลียร์ออก เดี๋ยวจุกเข้าไปลังเถื่อย่านงูเห่าย่านขี้เข็บแมงงอดแมงเง่าอยู่ในย่านมาตอดมือ ตัวมีไล่แล้วเพิ่นเอิ้นว่าตอดตัวมีแควแล้วเพิ่นเอิ้นว่าคบ จักหน่วยสองสี่ห้าหก เจ็ด แปด แปดหน่วยแล้ว เก้าหน่วย สิบปอเป็นสิบ เต็มกำมือ เต็มกรอบมือเลย ได้สิบป้ายแล้วนะพี่น้องสีขาวเช้าเลยได้ช่องก้น เห็นอีกหน่วยหนึ่งพี่น้องพี่โป้อยู่ขับแคบอะไรตัวนี้ พี่มันหลี หลีไปได้กระโบแพ้คนเจาะเจียมหาจนเห็น พอโกนนี่ไปหาอีโกนใหม่บัดนี้ มันอยู่เป็นบ่อน หอยยามนี่เวลามันขาวกลับมันจะเป็นน้ำลายแบบนี้ อัดปากคู่มันไว้อัดปากหอยไว้ แล้วมันก็สิบ่ไต กินกับมันมัน
มาอยู่ในวัดหลวงพ่อก็รัก นกกินได้พี่น้องเอ้ยมาต้นกระถือเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะอืมกำลังชุบ ต้นกระเดือพี่น้องเอ้ย มันเต็มโกดระยะอยู่พี่น้อง อืม คักอลีเอ้าขี้โคก็มีท่านผู้ชม โอ้ ขี้โคก็มี
มาอยู่เฮือนแม่